เย็ด เออต้องอย่างนี้เฮีย
ห้องลับห้องลับห้องห้องห้องซีโอห้องผม อ่ะบอสนั่งเลย อ่ะน้องๆ entertain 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 หน่อย
ชื่อชื่ออะไรคะ
ชื่อหมีครับ
ชื่อหมีแล้วอยากดูหมีนะคะพี่ ใหญ่ๆอะพี่มีแต่หมีใหญ่ๆเลย
โห
คนคนนี้แพงหน่อยนะคะ คนนี้แม่ใหญ่นะคะ
ไม่มีใครเลย
เพิ่มอะไรอ่ะ
เอาแล้วมีเหี้ยอะไรบ้างไอสัตว์เลย
สวัสดีครับคุณลูกค้ายังไม่เปิดนะ
เออพอดีมาเป็นดีเจครับ
ดีเจหัวหมีกับอะไรครับ
อะไรครับบอยจอยครับบอยจอย
บอยจอย ไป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 ดิ ไงอ๋อนี่ไงพี่จวนเข้ามาแล้วเนี่ย พี่จอน
ไอจวอน
เข้ามา
มันมันมันชั่วโมงละห้าหมื่นเหรอ
ใช่ ไม่รวมไม่รวมค่าบัตรเข้าไงบัตรเข้าตัดเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนเข้าเยอะก็ได้เยอะ
โอ้ถ้าแบบคนเข้าเยอะดีเจก็ได้เยอะด้วย
ใช่ร้อยคนก็ได้ห้าแสนเอ้ย
เฮ้ยเอาดี
ห้าหมื่นนะห้าหมื่น
พี่เอ็มเจพี่เอ็มเจ
ห้าร้อยคูณร้อย
ใช่หรอว่าไง มันไม่เพิ่มขึ้นนี่มันลด เหมือนกัญชาไง
เฮ้ยเอาดีมันถ้าสองร้อยคนกูได้แสนหนึ่ง
ใช่
อะไรนะ
แค่แสนหนึ่งถ้าหักสามไหมคะ
นะครับ ทำอะไรครับ อ่ะไม่พูดไม่
ใครอันนี้ใครเขาเนี่ยใครเขาเนี่ย
เจ้าของร้านครับ
ขายหมดไหมคะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
เด็กเด็ก
ชื่อกำนันแมนครับ
ได้กำไร เพราะยังเด็กก็เอาเอาเข้าตัวอยู่แล้วไงใช่ไหมล่ะ
มาหาเด็กเหรอครับเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาปิดห้อง
เปิดหลังเลยครับบอสเนี่ยบอสบอสขึ้นมาห้องส่วนตัวบอสบอสขึ้นมาห้องนี้ บอสบอสขึ้นมาห้องนี้บอส
สีสีดำอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่จอน
อ่าฮัลโหล
เย็ด เออต้องอย่างนี้เฮีย
ห้องลับห้องลับห้องห้องห้องซีโอห้องผม บาร์ลับบาร์ลับ อ่ะบอสนั่งเลย อ่ะน้องๆ entertain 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 หน่อย สามคนเองอ่ะ entertain หน่อยเรา
สวัสดีค่ะ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกจะมองไม่เห็นข้างในข้างในมองเห็นข้างนอกหมดเลย
เลือดจัด เออเยอะเออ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 
สรุปใครใครคำใครสวยครับเนี่ย
ไม้
แรงมากแกมาแรงมาก
หนูเหรอ
ใช่ใช่คุยกับพี่เขาสิลูก
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เวทีสุดๆนี่ว่าโทษทีนะครับเมื่อกี้นี้
ชื่อหมีครับ
ชื่อหมี
ขึ้นไปวน
ชื่อหมีแล้วอยากดูหมีไหมคะพี่
โอ้โห
ใหญ่ๆอะพี่มีแต่หมีใหญ่ๆเลย
ได้ครับเดี๋ยวมาครับสามทุ่มเดี๋ยวเจอกันครับ
เจอน้องหนูนะหนูไม่อยู่เดี๋ยวนะดูหมีใหญ่ๆ
โอ้โห
ดีไหมตรงนี้ดีไหม วี ไอ พี สุดๆ
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
เกียวโตค่ะ
อุ้ย
น้ำขิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ตกใจท่าเต้นหนูนะ
จุงเบย์
ว่าไงจ้าแม่เล้า
โอ้ย
โอ้ยคุณคุณนะทำไมอยู่ข้างบนนี้ได้เนี่ย
มาคุยธุรกิจอ่ะ
คือธุรกิจอะไรเหรอ
หืม
คือธุรกิจอะไร
ไม่ขาจังเลยอ่ะ
ทำไมจะให้ทำอะไรเหรอ
ใจเย็นใจเย็นเราเราเราบริหารเด็กๆพอเราบริหารเด็กๆพอ
โทษโทษโทษ
ไม่ไม่ก็เล็งแม่เล้าอยู่นี่ไงได้ปะล่ะ
ค่าตัวแพงกันดิ
เอง
ขายว่าไงลง
ไม่อยู่ใส่
นี่นี่นี่ถ้าไม่เราลงไปทำงานนี่กำนันลำบากเลยเนี่ย
เมื่อยอ่ะนั่งนั่งคนเดียวมานั่งมานั่งตักตักหน่อยได้ป่ะ
อ๋อ
เข็ง
ที่นี่
โอเค
ที่นี่นอกจากหนูแล้วมีอะไรดีบ้างครับ
หมีหมีใหญ่ค่ะหมีใหญ่
โอ้โห นี่ก็หมีไม่หยุดเลยนะไอ้ก๊อฟมึงคุยกับหมีเลยดิ
โอ้ยสบายจังเลยตรงเนี้ยแจ็คเพื่อนแจ็คเพื่อนแจ็คเพื่อน
คนคนนี้แพงหน่อยนะคะ คนนี้แม่ใหญ่นะคะ
ดีนะจวนได้ไม่เบื่อไปยืน
เล่นแบบบ้านเลย วันนี้เด็กผู้ชายจะพอนี่
วันนี้ขอถามเลยวันนี้มีเด็กกี่คนอ่ะน้องเก่ง
น่าจะพอๆเมื่อคืนแต่ว่าอาจจะมีใส่ไปนิดหน่อย
ประมาณประมาณกี่คนอ่ะอันนี้มาคุยธุรกิจ
น่าจะถึงยี่สิบอยู่
ยี่สิบเลยเหรอ
เมื่อคืนทะลุแบบถามเด็ก
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานยี่สิบเอง
จู้เด็กมารับเงินขึ้นมา
ไหนคนไหน
ไอ้แจ็คเหมือนเรามาดูงานเลยว่ะพวกธุรกิจ
ตอนนี้ก็ธุรกิจกำลังไปได้ดีครับอะไรอย่างเงี้ย
มี
บอยเลยเหรอมีบอยเลยเหรอเจ๊
ไอ้อันนี้ขอถามหน่อยไอ้จูวอนดีดีเจมันจะเข้าได้เหรอวะสองสองร้อยคนเนี่ยได้ได้แสนหนึ่งอ่ะ
ก็เมื่อวานสองร้อยห้าสิบ
มันไม่
เมื่อวาน
กันเหรอ
สองแสนสี่
สองร้อยห้าสิบ
ฮะดีเจได้ไปนะสองแสนสี่
ไม่ใช่ลูกค้าสี่สองร้อยสองเมื่อเมื่อเมื่อวานถ้านับจากค่าเข้านะ ก็มาที่เนี่ยสองร้อยสี่สิบคนอ่ะ
โอ้โห
มีหมุน
อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ประมาณแสนสี่เลยดิดีเจอ่ะ
ห้าร้อยคูณสองร้อยไง
แต่คนไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่เฉพาะดีเจนี่ที่เรียกมา
ดีเจดีเจหลักหลักอันนี้หลักแสน up อยู่แล้วส่วนใหญ่อะแต่ต้องอยู่ที่ว่ามากี่โมงนะ
เขาให้ชั่วโมงละห้าหมื่นไม่ใช่เหรอจากที่คุยมา
ก็ใช่ไงก็อยู่ที่ว่ากี่โมงไงแต่อย่างน้อยมันดีเจมาชั่วโมงเดียวมันจะได้
ปะได้ใช่ไหม
ก็ต้องมีคุยบ้าง
อ๋อ entertain นะเนาะ
ใช่
เหมือนเราลิงมาปล่อยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เราอ่ะ
จริง
แล้วมาขายค่ะแม่
และและเจ๊ใหญ่เนี่ยรวยยังอ่ะเปิดไปวัน
ไม่รวยไม่รวยแล้วจูเนาะ
มาเบิกเงินสักสองหมื่นได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้คนละแสน
เดี๋ยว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 มาเบิกเงินฉันเลยนะ
ใช่เบิกเงินสองหมื่นได้เพื่อน
เบิกเบิกแหมเพื่อนกันทันทีเลยนะพูดเรื่องเงินอ่ะ
เออนานๆทีนะ
นานๆทีก่อนหน้านี้
หนึ่งศูนย์แปดแปด
ก่อนหน้านี้มึงก็เอาไปเล่าหนึ่งแล้วนะก่อน
เออนะเองธุรกิจเองรุ่งเรืองอยู่นี่
รุ่งเรืองเลยเพิ่งเริ่มทำเองยังไม่รู้เลยจะเข้าเดือนหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้คนเยอะดีเจจุกเนี่ยวันเนี้ย
ใช่
จุกจะมาหรือเปล่าเหอะเนี่ย
เออตามดีเจให้ด้วย
ไม่ได้ลงเสียงใสๆอ่ะ
งี้ได้ได้ค่าน้ำสองหมื่นตามมาให้ได้
อ่ะเอาเอามาดิหนึ่งศูนย์แปดแปดเอามาดิ
เอามาก่อนสิ
ไม่ไม่ตามมาให้ได้ดิ
สองหมื่นสองหมื่นกูไอ้แจ็ค
เอางี้ตะก๊อตไปขอขึ้นขึ้นคู่กับมันขึ้นคู่กับจุกขึ้นเลยพูด
เอาถ้าถ้าเอาเอางี้คุยธุรกิจถ้ากูถ้ากูขึ้นเป็นดีเจใช่ไหม
ตกลงกับมันต้องไปตกลงกับมัน
อ้าวกูจะได้เท่าไหร่ล่ะ
อ้าวก็ต้องตกลงกับมันที่จะขอมันแบ่งเท่าไหร่อ่ะ
มึงคิดว่าหน้ามันจะแบ่งเหรอหน้ามัน
คุยก่อน
แม่แต่ถ้า
บอกคนเลยบอกว่า
ตามตามมาได้อะเรา confirm ได้เดี๋ยวให้สองหมื่น
สองหมื่นแยกต่างหากนะส่วนส่วนส่วนคุยแบ่งส่วนแบ่งอ่ะคุย
อ่าได้ได้เดี๋ยวลองโทรก่อน
จูจูลงไปจ่ายค่าเด็กหน่อยเด็กผู้ชายเอ็นดูโทรมาเอ็นดูมาตังค่าตัว
ว่าไงไงอยู่ข้างบนกำลังลงไปข้างล่าง
ไอ้จุกไม่มาจุกบิดแน่นอนไม่รับสาย
วันนี้ชุด maid ไหม maid หรือนักเรียนดี
โอ้โห ฟังเพลงก่อนเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมีธีมด้วยถ้าตามไปจุกได้กูได้สองหมื่นเลยเหรอวะ